สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกระจังก็จะมารีวิวเครื่องยิงเลเซอร์นะคะ ของกัสก็จะเป็นแบบเป็นหัวเย็นเนาะ เป็นได้ทั้ง IPL กำจัดขนแล้วก็ ทำให้ผิวสว่างใสเนาะ ก่อนอื่นก็คือ เดี๋ยววันนี้คือกัสจะมา2ตัวเลยนะคะ ซึ่งเครื่องนี้ค่ะมันจะได้150,000ช็อตเนาะ ก็วิธีก็คือเสียบปลั๊กนะคะ ตัวนี้ของกัสหัวเดียวเนี่ยใช้ได้ทั้งกำจัดขนแล้วก็ยิงหน้าขาวใสเลย เดี๋ยวกัสจะกำจัดขนที่เป็นหนวดตรงนี้ก่อน นะ ก็คือเปิดก็คือแตะแตะอย่างนี้ค่ะ แป๊บนะ อ่ะ นี่ อันนี้คือเสียบปลั๊กแล้วก็จะขึ้นอย่างนี้นะคะ ถ้าแตะอย่างนี้ก็คือ เปิดเครื่องแล้ว ถ้าเป็นตัว เนี่ย อันนี้กับตัวเย็นเนี่ยคือเป็นโหมดเย็น เราสามารถปรับโหมดได้อยู่นะ อย่างนี้คือ ถ้ามีคำว่า SR เนี่ยก็คือเป็นขาวใส แล้วก็เป็นโหมดเย็นด้วย มันเลือกได้ก็คือเหมือนกำจัดขนอย่างเดียว กำจัดขนแล้วก็โหมดเย็น หรือว่าเป็นหน้าขาวใสแล้วก็โหมดเย็น หรือจะเป็นหน้าขาวใสอย่างเดียวก็ได้ นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวกัสขอเป็นโหมดเย็นแล้วก็กำจัดขนนะ เดี๋ยวจะกำจัดตรงนี้ แต่เดี๋ยวขอใส่แว่นก่อน แล้วก็นิดนึงค่ะ เวลาที่กัสเพิ่งรู้มาเหมือนกัน อันนี้ก็คือกัสทำไปหลายครั้งแล้วเนาะ กัสเพิ่งรู้มาว่า เลเวลอะ ในนี้มันจะมี5เลเวล 5เลเวล เนี่ย 1 2 3 4 5 5 เลเวล ขึ้นอยู่กับสีผิวของเราด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ายิงแรงแล้วมันจะดี <laughs> เพราะว่าที่รักแร้ ยิงแรงจักแร้ลำมา ตรงนี้ตรงหนวดนะคะ ก็คิดว่าน่าจะประมาณ เลเวลที่2พอ เดี๋ยวขอใส่แว่นก่อนนะคะ แล้วก็ ทาบมันลงไปตรงนี้ นะคะ แล้วก็ยิง คิดว่าน่าจะโอเคแล้ว ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็วันนี้คือกัสก็จะยิงโหมดหน้าขาวใสด้วย ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าขาวใสแล้วก็เย็น เราสลับกันแล้วนะ ขอแค่เลเวล2พอ เดี๋ยวยิงให้ดูเลยนะจ๊ะ นะ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็วิธีปิดนะคะ แตะไว้อย่างนี้ ก็คือปิดเลย แล้วก็ถอดปลั๊ก แต่วันนี้ค่ะ เราจะไม่แค่ยิง เปิ้ลหยิบเครื่องมาให้มีหน่อยลูก เราจะไม่ได้ยิงแค่เลเซอร์หน้าขาวใสอย่างเดียวนะคะ เปิ้ลหยิบมา ขอบคุณครับลูก กัสจะมีอีกตัวหนึ่งด้วย ก็คือการรู้สึกว่าเรายิงเลเซอร์ ยิง IPL ไปแล้วใช่ปะคะ เราก็ควรจะบำรุงมันด้วย ก็คือใช้เครื่องนี้ด้วยค่ะ เครื่อง CRYO นะคะ วันนี้กัสก็จะใช้ นี่เปิดแล้วนะ ใช้โหมดเย็นขอ 10 องศาพอ ก่อนอื่นก็ทาครีมลงไปก่อนนะคะ ทั้งเป็นวิตามินซีแล้วก็อะไรนะ คอลลาเจน กัสชอบทาทีเดียวพร้อมกันเลยอะ ก็คือเหมือนเมื่อกี้เราแบบยิง IPL แล้วเนาะ แล้วก็มันจะเป็นร้อนถูกปะ เราก็ควรจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ก็คือเมื่อกี้เราเปิดเครื่องไว้แล้วเนาะ ก็อันนี้ทั้งคอลลาเจน แล้วก็วิตามินซี ทาถึงคอเลยนะจ๊ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ กัดใช้ 3 สีเหมือนเดิม คือเหมือนเรายิงไปแล้วก็ทั้งไหนๆก็อันนี้เนาะ ค่ะ บางคนถามว่าใช้ได้ทุกวันไหม ก็อาจจะใช้ได้ทุกวัน แต่ส่วนตัวคิดเอาเองนะ คิดว่าควรจะทำแค่วันเว้นวันค่ะ สำหรับตัวใน CRYO นะ เครื่อง CRYO เนาะ มันจะเป็นเหมือนช่วยผลักครีม ซึ่งตัวเนี้ยค่ะ ในคลินิกเวลาเราซื้อคอร์สเขาก็ใช้ตัวนี้แหละค่ะ นวดให้เราผลักครีมให้เรา ก็อยู่ที่ครีมของเขาว่ามีประสิทธิภาพในการจะเห็นผลกับหน้าเราแค่ไหนนะคะ อย่าลืมทาคอด้วย เราจะสวยแต่หน้าคอเหี่ยวไม่ได้นะคะ วันนี้ที่ special ก็คือจะใส่มาร์คยีสต์เข้าไปด้วยนะคะ ชอบติดเล็บอะตัว นี่ทาไปเลย ไม่รู้แหละว่ามัน กัดมี กระ ที่ แก้ม ก็เพื่อความ เปิดนี้ให้ป๊าป๊าหน่อยลูก เบาเสียงเพลงหน่อย ก็จะประมาณนี้เนาะ
ทำอะไรพี่เบอร์อะ
แล้วก็ทาคอนะคะ
อาจจะไปก่อนใครก็ไป
ก็เคล็ดไม่ลับในการดูแลผิวของกัจจังนะ
นะ
ก็ประมาณนี้นะคะ
ปากแดงแป๊ดเลย
ประมาณนี้นะไปแล้วนะ
กลางวันก็ไม่เป็นไรเลยอะ
ใครสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะจ๊ะ ก็คือใช้ประมาณนี้นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย